จาก Swiss Energy สู่ Swiss Ener ค่ะ วิตามินสุดยอดนวัตกรรมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คุณภาพที่คุณคุ้นเคย สวัสดีค่ะ ผุษดีสินธุนาวรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดค่ะ ของแบรนด์ Swiss Ener by Doctor Fry ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ แบรนด์ Swiss Energy จะเปลี่ยนชื่อเป็นแบรนด์ Swiss Ener ค่ะ โดยตัดคำว่า G กับ Y ออกนะคะ หรือว่าออกเสียงว่า G นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางทางการตลาดในประเทศไทยค่ะ แต่คุณภาพยังเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายใต้การควบคุมของ Global Swiss Group ค่ะ ผลิตและนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ประเทศอื่นๆยังใช้ชื่อเดิมค่ะ ย้ำอีกครั้งค่ะว่าเรายังคงไว้ที่คุณภาพและมาตรฐานเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รวมทั้งสูตรและก็คุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ยังคงเดิมทุกประการ รวมไปถึงฐานการผลิตที่เป็นโรงงานเดิม มาตรฐานเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ และเพื่อเป็นการฉลองเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะ Swiss Ener by Doctor Fry อย่างเป็นทางการ ทุกท่านเตรียมพบกับโปรโมชั่นสุดอลังการค่ะ ทั้งของแถมพิเศษ กิจกรรมลุ้นรางวัลฟรี และก็สินค้าแบบ หนึ่งแถมหนึ่ง สุดคุ้มที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ สุขภาพดีราคาดี รีบคว้าไว้นะคะ และติดตามโปรโมชั่นและรายละเอียดได้เร็วๆนี้ค่ะ